โอเคนะซายยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะทุกคนนานๆที่จะมากับชุดหวานๆแบบนี้สักทีหนึ่งนะคะโอเคเรามาต่อกันจาก part ที่แล้วนะคะที่เราพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรเมนูทำอาหารนะคะคล้ายๆพายปะ <laughs> ไส้กรอก3ชิ้นมีแป้งมีไข่2โอ้ควักไม่ได้เฮ้ยดูดิพอมันไม่มีแสงอะเราจะเห็นเมนูแล้วก็เห็นลูกตาที่เขาร้องไห้อยู่อะอุ้ยทำตาลัก <laughs> แล้วตอนหยิบมีดจะต้องมี inner ของ killer เข้ามาด้วยนะนี่มีหนอนด้วยแต่เหมือนหนอนจะลอยอยู่ดูดิ <laughs> ยังไม่เนียนนะคะยังไม่เนียน สำรวจเรื่อยๆก่อนค่ะเนี่ยมีหนอนเนี่ยหยิบไม่ได้หรอเนี่ยเหมือนจะหยิบได้นะทุกคนมันต้องเล็งหรอปะ อ๋อไม่ใช่ก็คือตรงนี้ เข้ามาในตู้เย็นหยิบแตงกวาไม่ได้ อ่ะนี่ไงมีดใช้ได้ปะ easy ค่ะ easy เหงื่อ อะไรเนี่ยโถ่เอ้ย ได้หนอนมานะคะแล้วก็ไข่ค่ะ ดูเหมือนว่าจะให้เราทำอาหารใช่ไหมเนี่ยโอ้ย มึงเลยเอ๊ะทุกคนสังเกตไหมว่าความฝันที่แล้วเนี่ยตอนจบมันเป็นไก่ใช่ไหม แล้วนี่เป็นไก่เนี่ย โอ้ย อ๋อฮะงอยโอ้ทำไงอะโอ้หนีเข้าตู้หรือเปล่าคะ อ๋อ นางจะเห็นแต่ที่มันเป็นแสงใช่ไหมโอ้โหดูดิ What นางจะเห็นแสงค่ะทุกคนเราจะต้องแอบ อ่ะ คาดว่าน่าจะต้องไปทำครัวนะคะตรงนี้ตอนนี้เราได้ไข่อ๋อแต่เรายังไม่ได้แป้งเลยใช่ไหมเพราะส่วนผสมมี3อย่างเดี๋ยวรอเขามาแป๊บหนึ่ง <laughs> ใจเย็นๆ ข้าคือปีศาจไก่โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหตกใจ คิดว่าเห็น ไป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 ตรงนี้ต้องมีที่แอบ อ๋อนี่ใช่ไหมโอเค อันนี้แป้งค่ะนี่ทุกคนแป้ง ได้ครบแล้วตรงนี้หรือเปล่าคะ โอ๊ยโอ๊ยเหมือนมันกลับมาเหมือนมันกลับมาโลกอย่าโลกใจเย็นๆบี แอบก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆ กินได้มุมมามากๆแล้วหัวไปไหนอะลูก หัวลูกไปไหน เรียกได้ว่าไก่ลากไส้เลยนะคะ มีไม่ค่อยกล้าออกอะมีกลัวเขาเห็น โอเค ไม่เห็นนะเนาะ ใส่แป้งค่ะไข่ตอกลงไปดื้อๆอย่างนี้เลยใส่เปลือกไปด้วย โอ้ตรงนี้มันต้องใช้อะไรวะ มันต้องมีของดิ ไม้ขีดไฟ ใช้จุดเนี่ยเหรอ โอ๊ยทำไมเสียงมันใกล้ โอ้ หนีสิเอาหนูไม่หนีแล้วลูกทำไมบีบังคับไม่ได้อะคะ ทุกคนบีบังคับไม่ได้อะเอ้ยบั๊กหรือเปล่าเนี่ย บั๊กอะค่ะทุกคน แง โดนบีหัวแตกเลย นี่ไงเห็นปะเมื่อกี้บั๊กนะคะลูกศรไม่ยอมขึ้นอันนี้คือเราอบได้แล้วใช่ปะหรือว่าเราต้องกดสวิตช์ก่อนเมื่อกี้ฉันกดหรือยังนะ ยังนี่เรายังไม่ได้กดสวิตช์ เรายังไม่ได้กดเปิดเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะนี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้วอู้อู้ อู้ <laughs> นี่ก็คือ น้องกินเหรอ <laughs> แดกเสีย แดกเสียเลยจ้า อันนี้ก็เหมือนกับความฝันของน้องเมื่อ part ที่แล้วนะคะตอนจบ อุ๊ยกินหมดเลยเหรอลูกแก้มเป็นก้อนเลยมีหนอนอยู่ข้างล่างด้วยนะมันไม่น่ากินเลยอะกินเข้าไปได้ยังไงคะ มันดูแบบ ไม่ใช่อะ <laughs> นั่นไงอาการเริ่มมาแล้วค่ะ อุ๊ยตด <laughs> โอ้ยลูกตดอีกแล้ว โอ้ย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 ไปไปไปห้องอึนี้ใช่ไหมโอ้ ไปอึค่ะ โอ้ย โอ้ยตดทุกคนฟังดีๆเสียงมันเหมือนมากเลยนะมันดังแบบก้องก้องไงไม่รู้อะเดี๋ยวบีจะลองเงียบแล้วลองเดินให้ฟังดูเผื่อเขาตด ไม่นะไม่ตดนะเหมือนท้องมันปวดเฉยๆ อ่ะไม่ตดอะ โถเอ้ยให้น้องขี้ไปเลยไม่ได้เหรอคะ อันนี้ดูดลมดูดจากห้องน้ำออกไปข้างนอกค่ะ ขี้สิลูก What? เงย เอาหลับปีศาจขี้มา โอ้ my god อุ้ยดูมือเขามีมือด้วยนะ <laughs> หนูไม่ได้ขี้มากี่ปีแล้วลูกเอ้ย กดอันนี้ โอ้ยงง โอ้ย นางไม่ยอมให้กดค่ะ นี่เป็นสเปรย์กลิ่นหอม เป็นยังไงล่ะ หอมไหมล่ะ อ๋อ เวียนหัว เวียนหัวจังเลย กดอีก เอาไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ ให้ตรงนี้มีของตกลงมา เก็บไม่ได้ ส่องกระจก แง อะไรง่ะ งอย โอ้ ไม่นะ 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 แง มันต้องกดอะไรวะเนี่ย เหมือนมันมีสายขาดอยู่อะ อ๋อ นั่นไง ข้างบนน่ะนะคะ สายมันขาดอยู่ตรงเนี้ย อันนี้สวิตช์อะไรเอ่ย อ๋อ สวิตช์ดูดเมื่อกี้นะคะ งุย โอ้ย อิว โอ้ย โอ้ย ง่า น่าเกลียดชิบหายเลยอะ โอ้ย นี่ค่ะ มันต้องเอามาใส่ตรงนี้ นี่ใช่ไหม แล้วก็หมุนปะ ปุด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 มานี่ แล้วก็หมุนนี่ ใช่เปล่าวะ เฮ้ย ว้าว เปิดน้ำอัดหน้ามัน <laughs> แล้วยังไง โอ้ย โอ้ย หนูลูก <laughs> ถูกกระชากหน้าลงไปเลยนะคะ โอ้ย ขี้กระจายเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยเสียงตด โคตรแย่ที่กูกำลังเล่นอะไรอยู่นะ เหมือนกับว่าจะมาเข้าสู่ความฝันที่สองใช่ไหมคะ อย่างที่ไม่คิดก็คือน่าจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอดีตหรือเปล่านะ ตอนนี้กำลังนั่งตกปลาอยู่ค่ะ แต่น่าแปลกที่ว่าทำไมคุณปู่เราเนี่ยถึงต้องนอนกลนตลอด ทำไมต้องหลับตลอดด้วยคะ ต้องเอาเหยื่อมาตกปลา ครั้งนี้เรารับบทเป็นน้องหมา เอว ป้ายนี้นะคะ เขาบอกว่าให้รดน้ำใส่ต้นไม้แล้วก็จะออกมาเป็นผล นี่ไง นี่ใช่ต้นไม้ปะคะ ฉี่ แล้วก็ออกมาเป็นผล แล้วผลนี้จะทำไมอ่ะ เอาไปทำอะไร โอ้ ให้ไอ้เจ้าตัวนี้กินเหรอ ตด ยังไงนะ คือเราจะลงมานี่ค่ะ แต่ว่าเราลงไม่ได้ใช่ไหม โอเค เข้าใจแล้ว เราต้องไป เอาไอ้ตัวเนี้ยให้เขากินเยอะๆค่ะ แต่ว่าเราไม่ฉี่แล้วอะ หรือว่าเราต้องกินน้ำก่อนปะคะ อุ๊ยจริงด้วย แล้วลองไปดูอีกทีหนึ่ง อ๋อต้องกินน้ำก่อนเหรอ อุ้ยเหมือนเขาฉี่บนหัวบี <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าลองค่ะ ไหน เอาตัวนี้เขาวิ่งได้ เขาไม่อยู่นิ่งอะ ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปให้เจ้ากบกิน แงบ โอ้ ตาปูด ตาปูดทีนึงละ มาดื่มน้ำต่อ มา แล้วก็ฉี่ต่อ เดี๋ยวบีจะทำให้เหมือนเขาฉี่ใส่หัวบี งอ <laughs> ทำอะไรเนี่ย หนูอย่าไปเล่นอย่างนี้นะ <laughs> แอะกินซะ แล้วเราก็ดื่มน้ำต่อ เป้งพอง ชุบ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  3ตัวแล้วนะ อุ้ย เริ่มแน่นแล้วอ่ะ ต้องกินกี่ตัว อยากเล่นกับเขา วีมีแก้วอยู่ <laughs> มา กินเข้าไป เข้าไป ฟึบ อุ๊ย อุ๊ย ตัวเขาจะแตกแล้วค่ะทุกคน มา ทีนี้แหละ ทำไมทีนี้เขามาหลายตัวจัง กินไหวอยู่ไหม เอ้า ทำไมไม่กินอ่ะ ไม่ไหวแล้วหรอ กินอีกสิ โถเอ้ย เธอต้องกินนะ เธอต้องกินนะ เหมือนเขากินไม่ได้แล้วอ่ะ ลองเห่าดู โอ้ ตดแตก ตดแตกลอยขึ้นฟ้าค่ะ โอเค ทีนี้ทางก็สะดวกแล้ว เมื่อกี้เขาอิ่มแล้วนะ เขาถึงกินไม่ได้ แล้วก็คือฉันต้องมานั่งเห่าเธอขึ้นไปเหรอ คิดว่าจะคาบไปนะคะเนี่ย อ่ะ เห่าเขา ไปนะ ไปเดี๋ยวนี้เลย โอ้ย เห่าหนอนขึ้นไปค่ะ จิ๊บโอ้โห แล้วเราก็ได้ตกปลา อุ้ย ตลก ทีนี้ก็จะกลายเป็นหนอน วิว่าคราวนี้บอสก็จะเป็นหนอนด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เป็นไก่ ว้าย ล่าสุดนี้ก็คือเราตกลงมาโดนดึง <laughs> ดึงอย่างนี้นะคะลง อุ้ย ตัวไรเนี่ย เหมือนรัก โอ้ย อะไรเนี่ย เหมือนเขาชอบเราค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ผจญภัยไปเจอกับอะไรที่ล้ำลึกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แล้วก็การชิงช่องนะคะ เพื่อให้ต้นไม้ออกลูกมา แล้วก็ให้กบกิน พอกบกินกบก็ตดแตก แล้วไหนเราจะโดนดึงหัวเข้ามายังโถส้วม แล้วก็ตกลงมายังท่อระบายน้ำ เป็นแม่น้ำที่มีแต่อึนะคะ เรามาดูกันว่าในคลิปที่3เนี่ย เราจะผจญภัยไปกับอะไรที่น่ารักตะมุตะมิอย่างนี้อีก คุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย